และกระโดดไปสตันใส่หมัดเชิงมวยทีเดียวเกือบครึ่งหลอดเพชรฟิววางไว้ตรงนี้ครับ แล้วเวลามาเติร์คพร้อมกาติแรปโซดี้อมตะนิรันดร์การ
แล้ว
โอ้โห ยืนแบบนานๆยืนนานจัดครับเลือดไม่ลดเลยเอเพรันซ่าครับโดนรัวอยู่เรียบร้อยหายไปพร้อมกับด้านบนครับ
และ อื้อฮือ เลสิเชนกดอันติแล้วจะดูดได้หรือเปล่าฮะ อีชอก็มาเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เป็น
ปั๊บ
โอ้โหโดนโคโตเคนอาเชอร์ครับ
โอ้โห
คอมโบสามตัวพี่วิน แล้วมาสเตอร์คอมาด้วยครับโซดี้
นี่ครับเปิดบรรเลงครับบนฟลอร์โอ้อมตะนิรันดร์การแต่ที่นอกตัวทองอยู่ในซิก ครับแต่ว่าตรงทิกมาพร้อมกับเมดเบนเมดเบนครับเลือกเลือกเลือกที่จะเล่นเลยครับตรงนี้ครับแล้วหายหมดทีมแน่ๆครับครับและต่อยครับใส่ซิกมาครับโคลิกโคลิกพยายามหาจังหวะยิงแล้วสตันสวยสตันสวยอติมาสวนกลับครับฝั่งของโนอา
เบนครับ คือ ออฟเป็นครับ อ่า
แล้วตรงนี้เอาเจ็บครับแล้วดูครับวัฟเฟนโซครับหลงอยู่คนเดียวโคลิกกดตัวทองแล้วยิงอัดและและตัวสุดท้ายเก็บทั้งแก๊งครับแต่มูนฟีด้านซ้ายไปเจอยู่แล้วเล็งที่ทันด้าก่อนทันด้าไม่ได้กระดิกทำอะไรเลยฮะตายเป็นคนแรกครับรอเกิดไปเกือบหนึ่งนาทีครับแล้วไล่ต่อครับตรงนี้แล้วมูนฟีดมาสกิลใส่แยกล่างครับยิงจักทุกจักครับ
อ่า อ่าอยู่ทันด้า อ่าอย่างนี้แย่ฮะ ดึงทุนปาสกิน
แค่มา
มันยิงอยู่ครับ
ไหนเนี่ยต้องหนีนะเพราะเขามาเยอะนะแล้วตรงนี้ครับวิ่งพยายามจะดิฟฟ็อกครับแต่มูนฟีดกระโดดมาที่ทับเล็ดแดงครับแล้วยิงแสนแรงโอ้โหแล้วมาต่อตรงนี้มูนฟีดยังไปแบบต่อเนื่องโอ้แล้วเก็บหมดแก๊งครับ
เอ้ย อ่ะ สวยครับ หันด้าไปแบ็คครับ เอาสเก็ตไป